สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูอีกอาชีพหนึ่งที่ เกษตรกรอย่างเราๆเนี่ยหรือว่าทุกคนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ทำได้ แล้วก็เป็นรายได้เพื่อจะจุนเจือครอบครัวอีกอาชีพหนึ่งที่ เป็นอาชีพที่บอกเลยว่า หมดไม่เป็นครับหมดไม่เป็นสิ้นสุดไม่เป็นนะครับ ก็คือการ ขยายพันธุ์พืช การขยายพันธุ์พืชเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ สามารถที่จะ เอาไปดูแลครอบครัวได้นะครับอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยครับ เราจะทำเป็นแปลงขยาย ฝรั่งพันธุ์กิมจู เพื่อที่จะ รองรับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือสมาชิกผู้จะเข้ารับการอบรมตรงนี้นะครับเราจะได้มีแปลงเพื่อจะ ปฏิบัตินะครับ เข้ามาเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็เราก็จะให้ภาคปฏิบัติเนี่ยติดไม้ติดมือไปด้วยเผื่อท่านที่มีพื้นที่น้อยๆที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์จำหน่ายได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ พันธุ์ไม้เนี่ยครับ ตันไม่เป็นพี่น้องยิ่งนะตอนนี้เนี่ยครับยิ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าประเทศ เกษตรกรรมเนาะ ไอ้เรื่องพันธุ์พืชพันธุ์ไม้เนี่ยครับ ทำง่ายๆสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ณวันนี้เราจะพามาทำนะครับพื้นที่ตรงนี้พี่น้อง ความกว้าง4เมตร ยาว20เมตร คือ80ตารางเมตรนะครับ อัดพันไม้ลงไปได้120ต้น คือพันไม้นะครับ ต้นแม่พันธุ์สำหรับที่เราจะ ตอนกิ่งพันธุ์พี่น้องครับทำวิธีนี้ ประมาณ3เดือนหรือ4เดือนเราก็จะเริ่มขยายพันธุ์ไม้ได้แล้ว แล้วก็วิธีการตอนกิ่งเนี่ยพอเราถ้าเราตอนออกกิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมันขึ้นมาเนี่ยกิ่งหนึ่งเราตอนออกหนึ่ง มันจะขึ้นมา2หรือ3ตอนออก3มันจะขึ้นมา9หรือ12เนี่ยครับคือการขยายพันธุ์ไม้หมดไม่เป็นเพียงแต่ว่าขั้นตอนที่เราจะดูแลเนี่ยเราต้องดูแลให้เขาไม่โทรมแล้ววิธีการปลูกเนี่ยให้ปลูกทีๆระหว่างต้นเนี่ย50เซน50เซน50เซนระหว่างแถวเนี่ยแค่เมตรเดียว เพื่อที่จะบังคับให้ ต้นชิดกันแล้วก็ให้กิ่งเนี่ยสวย กิ่งจะชี้กิ่งจะตั้งนะครับถ้าเพราะว่าพืชเนี่ยถ้าเขาใกล้กันแล้วกิ่งจะตั้ง ทำให้ กิ่งของเราเนี่ยจะเป็นไม้ฟอร์มสวยนะครับแล้วก็วิธีการตอนเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าถ้าเกิด สวนแม่พันธุ์แปลงขยายพันธุ์พืชตรงนี้นะครับ มันพร้อมที่จะตอนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขยายองค์ความรู้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยทำเพื่อจะรองรับสมาชิกของเราที่จะเข้ามาอบรมตรงนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยกิ่งพันธุ์เราไม่พอที่จะให้สมาชิกเข้ามาเรียนรู้ก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมาแปลงหนึ่งสำหรับที่จะให้สมาชิกเข้ามาเนี่ย ได้รับโอกาสตรงนี้เต็มๆนะครับ วันนี้เราจะพามาปูฟาง เพื่อที่จะหนึ่งคือ รักษาความชื้น สองก็คือให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่จะมาทำงานให้เราแล้วก็ไส้เดือนก็จะมานะครับพี่น้อง พอดินสะอาด จุลินทรีย์มีที่อยู่อาศัย ไส้เดือนก็จะมาเขาก็จะมาพรวนดินให้เราตรงนี้นะครับ ทีนี้ระบบนิเวศก็จะอยู่ตัวการดูแลทุกอย่างจะง่ายการให้น้ำก็จะง่ายดีไม่ดีให้น้ำครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือน ครับพี่น้อง ปูไปเลยพี่น้องพอเราปูปุ๊บเนี่ย หนึ่งหญ้าก็จะไม่ขึ้นนะครับหญ้าก็จะไม่ขึ้น ความชื้นก็จะไม่หายไปไหน พอความชื้นไม่หายไปไหน จุลินทรีย์ก็จะมีไส้เดือนก็จะมา พอไส้เดือนมาปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาพะวงอะไรอีกแล้วนะครับเราก็มีหน้าที่แค่พ่นจุลินทรีย์ทุก3 วัน มาพ่นให้เขาเพื่อจะป้องกันโรคและแมลงเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้แหละครับง่ายๆ แล้วต้นไม้เราก็จะโตไวกิ่งก็จะสวยทีนี้เราก็ตอนขาย จะจำหน่ายหรือขยายพันธุ์ปลูกแบ่งกันแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่เป็นอาชีพที่ใช้ได้พี่น้อง อาชีพขายพันไม้เนี่ย รายได้เนี่ยจะพอๆกับทำฝรั่งขายผลเลย นะครับ ขายลูกขายกิ่งเนี่ยรายได้พอๆกัน พี่น้องก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนชอบสไตล์การ ขายกิ่งหรือขายผล การปูฟางเนี่ย จุดประสงค์ก็คือ1เพื่อรักษาความชื้นในดินนะครับไม่ให้ดินเนี่ย ความชื้นในดินนี่หายไปไหนคือให้รดน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยให้อยู่ได้นานๆ2คือให้เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่จะมาทำงานให้เรานะครับไส้เดือนจุลินทรีย์ นะครับก็จะทำงานให้เราแบบ ตลอด 24 ชั่วโมงเราจะไปไหนมาไหนก็ช่างเขาก็ยังทำงานอยู่นะครับอันนี้คือ จุดประสงค์ที่เราใช้ฟางคลุมนะครับหรือว่าเกษตรกรถ้าไม่มีฟางก็ใช้เศษหญ้าก็ได้หญ้าที่เราตัดเนี่ย อะไรก็ได้ที่มันสามารถคลุมได้ป้องกันแสงเนี่ยทะลุ ป้องกันแสงเนี่ยจะเผาพื้นดินได้นะครับ3ก็คือป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้น หญ้าที่อยู่ตามพื้นดินนะครับถ้าเราคลุมอย่างนี้เนี่ยหญ้าข้างล่างไม่โดนแสงไม่ได้รับแสงครับไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้สุดท้ายเขาก็จะตาย กลายเป็นปุ๋ยพืชสด ไอใบสีเขียวนี่คือไนโตรเจนนะครับแห้งๆนี่คือฟอสฟอรัส โพแทสเซียมก็ได้จากน้ำหมักปลาของเราที่เราจะพ่นลงไปเพื่อจะ ดูแลเรื่องการ ป้องกันโรคและแมลงทุก3วันนะครับทีนี้ อันดับ4ก็คือเพื่อป้องกันการเข้าโจมตีของแมลงศัตรูพืช นะครับเพราะว่าแมลงเนี่ย เขาจะมากัดกินใบเราเนี่ยเขาจะมาตอนกลางคืนเขาจะมาตอนกลางคืนเขาจะวางไข่2วันไข่ก็จะฟักเป็นตัวแล้วแมลงบางชนิดนะครับ2วันทีนี้เราก็เลยใช้น้ำหมักปลาทุก3วันเพื่อที่จะไม่ให้ไข่เนี่ยฟักเป็นหนอนออกมาได้มากินใบเราได้นะครับ พอเขามาวางไข่กลางคืนปุ๊บ แมลงบางชนิดเป็นตัวมาเลยอย่างเช่นพวกแมงกินูนพวก ด้วงพวกอะไรพวกนี้นะครับเขามากินใบตอนเช้าตี 4ตี 5เขาก็จะ ลงพักผ่อน บริเวณใต้โคนต้นไม้เราเนี่ยแล้วก็จะ ลงวางไข่ผสมพันธุ์ตรงนี้วางไข่ตรงนี้จับคู่จูจีตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนกลางคืนก็พาลูกพาหลานขึ้นมากินใบตรงนี้ เสร็จแล้วการที่เราเอาหญ้าเอาฟางคลุมเนี่ย เขากินตอนเช้าเข้ามากินตอนคืนเข้ามากินตอนเช้าเขาลงวางไข่ไม่ได้เขาก็จะไม่อยู่นะครับ เขาก็จะไม่อยู่เพราะว่ามันลงมันลำบากเขาก็จะไปที่อื่นที่เขาแบบถากหญ้าให้เห็นดินขาวโพลนก็จะไปตรงนู้นมากกว่า ก็เลยทำให้แปลงเราเนี่ย ปลอดโรคและแมลงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแมลงตัวไหนที่มันยังหน้าด้านหน้ามึนลงไปวางไข่จนได้เนี่ยครับพอลงวางไข่จนได้ปุ๊บเนี่ยไอ้พวกจิ้งหรีดพวกแมลงหางหนีบพวกจุลินทรีย์พวกอะไรที่อยู่ในดินข้างล่างเนี่ยเขาก็จะจัดการตามระบบนิเวศของเขาเองเพราะฉะนั้นเราคุมฟางอย่างเดียวนี่เราได้ประโยชน์เยอะพี่น้อง วันนี้ก็เลยอยากจะฝากพี่น้องว่าการทำกสิกรรมเนี่ย ไร้สารพิษ 100% เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากพี่น้องเพียงแต่เราใส่ใจแล้วก็มีองค์ความรู้แค่นิดเดียว การปฏิบัติก็ไม่ยาก นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อาชีพ การทำขยายกิ่งพันธุ์ขายกิ่งพันธุ์แล้วก็อย่างเช่นทำฝรั่งเนี่ยไม่ว่าเราจะขายกิ่งพันธุ์หรือว่าจะขาย ทำผลิตผลผลิตขายลูกขายผลเนี่ย ระยะเวลามันใกล้เคียงกันนะครับ รายได้ต่อหน่วยต่อผลต่อกิ่งนี่ก็ใกล้เคียงกันอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องจะว่าจะชอบแบบไหนบางคนก็ชอบทำกิ่งพันธุ์บางคนก็ชอบทำผลนะครับ ก็พิจารณาเอาว่าจะชอบแบบไหนแต่ตรงนี้เรา ก็คือเราทำเพื่อรองรับสมาชิกของเราที่จะเข้ามาอบรมศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ เราจะต้องเอาอะไรใส่มือให้ท่านไปให้สมกับคุ้มกับเวลาที่ท่านเสียมานะครับส่วนท่านจะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันยังไงก็อันนั้นก็แล้วแต่พิจารณาของใครของมันเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมาก ทางเราก็คงจะปูไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะวันนี้ก็คงจะ ต้องฝากให้พี่น้องเราเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปมีความรู้องค์ความรู้ดีๆข้างหน้าในวันข้างหน้าเนี่ย เราจะส่งถึงมือท่านเลย โดยที่ท่านไม่ต้องไปเสิร์ชหาให้มันยุ่งยากเนาะ ครับวันนี้ก็คงจะ ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ